ยินดีต้อนรับสู่การอบรมออนไลน์ ในหัวข้อ ตัวเลือกการกำหนดค่าต่างๆ ภายในตัวเครื่อง GasBadgePro โดยการกำหนดค่าต่างๆ ผ่านหน้าจอ ซึ่งผู้ใช้งานสามารถกำหนดค่าต่างๆ ได้ตามความต้องการ รวมไปถึงหน้าจอแสดงผล การแจ้งเตือน การบันทึกข้อมูลการสอบเทียบ และฟังก์ชันเครื่องมืออื่นๆ ที่เป็นคุณสมบัติที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงาน โดยภายในตัวเครื่อง GasBadgePro มี ยี่สิบหก ตัวเลือกที่แตกต่างกัน ที่ผู้ใช้งานสามารถกำหนดค่าตามความต้องการได้ ก่อนอื่นผู้ใช้งานต้องรู้จักวิธีเข้าหน้าเมนูตั้งค่าตัวเครื่อง GasBadgePro ถ้าตัวเครื่องเปิดอยู่ให้ทำการปิดเครื่องก่อน แล้วเปิดใหม่จึงจะสามารถเข้าเมนู Configuration ได้ ผู้ใช้งานจะเห็นหน้าจอเริ่มต้นนี้เป็นเครื่องหมายการแก้ไข รวมถึงวันในการสอบเทียบครั้งล่าสุด หรือเป็นการนับอีกว่ากี่วันจะถึงวันสอบเทียบในครั้งถัดไป และสุดท้าย หน้าจอจะเป็นการนับถอยหลัง เมื่อ GasBadgePro มาถึงหน้านี้แล้วให้กดปุ่ม Up หรือ Down พร้อมกันอย่างน้อย สาม วินาที จะเห็นเครื่องหมายศูนย์ที่มีขีดทับผ่านเริ่มกระพริบ เป็นการบ่งบอกว่าตอนนี้อยู่ในเมนูการตั้งค่า Configuration แล้ว หลังจากเห็นหน้าจอนี้แล้ว สามารถกดปุ่ม Up หรือ Down เพื่อเข้าถึงลักษณะทั้งหมดในเมนู คุณลักษณะแรกในเมนูการกำหนดค่าคือการทำ Zero โดยการกดปุ่ม Enter จะขึ้นเครื่องหมายศูนย์ที่มีขีดทับผ่านจะหยุดกระพริบ และสัญลักษณ์นาฬิกาจะปรากฏขึ้นและเริ่มกระพริบเอง แสดงให้เห็นว่าตัวเครื่อง GasBadgePro กำลังทำการตั้งค่าให้เป็นศูนย์ เป็นการแจ้งให้ทราบว่ามีอากาศบริสุทธิ์ เช่น เซ็นเซอร์ไฟฟ้าเคมีควรอ่านค่าได้ศูนย์ในสภาพแวดล้อมที่มีอากาศบริสุทธิ์ ดังนั้นการทำให้เซ็นเซอร์เป็นศูนย์ เป็นการตรวจสอบให้แน่ใจว่าศูนย์นั้นเป็นการอ่านค่าในอากาศที่บริสุทธิ์ได้อย่างแน่นอน เมื่อเครื่องมือเป็นศูนย์เสร็จสิ้นแล้ว เครื่องมือจะส่งเสียงปี๊บสั้นๆ และขึ้นไอคอนขวดแก๊สสอบเทียบจะปรากฏขึ้น ให้กดปุ่ม On หรือ Off หรือทำการปล่อยให้เครื่อง GasBadgePro หมดเวลาเอง ตัวเครื่องจะกลับสู่หน้าจอการวัดแบบ Real Time ส่วนการทำให้เป็นศูนย์ ให้กลับไปดูที่วิดีโอของการ Operation หรือวิดีโอของการสอบเทียบเพิ่มเติมได้ หากปล่อยให้เครื่องมือหมดเวลาไปเอง ต้องปิดและเปิดเครื่องใหม่เพื่อเข้ามาหน้า Configuration ถ้าไม่ได้ตั้งมิเตอร์ให้ไว้เป็นศูนย์ ให้กดปุ่ม Up หนึ่งครั้ง หน้าจอจะแสดงว่าผ่านไปกี่วันแล้ว นับจากวันสอบเทียบครั้งล่าสุด หรืออีกกี่วันจะถึงวันครบกำหนดในการสอบเทียบครั้งถัดไป คุณลักษณะนี้จะขึ้นอยู่กับการตั้งค่าของผู้ใช้งาน ว่าจะกำหนดให้เป็นแบบที่ผ่านมาแล้วกี่วัน หรืออีกกี่วันจะถึงวันสอบเทียบในครั้งถัดไป โดยฟังก์ชันนี้สำคัญมาก โดยจะบอกให้ผู้ใช้งานรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ตัวเครื่องควรได้รับการสอบเทียบเครื่องมืออีกครั้ง เนื่องจากเราแนะนำให้ทำการสอบเทียบในทุกเดือน เพื่อเป็นการเช็คความแม่นยำและความถูกต้องของเครื่องมือ การเริ่มพิมพ์หน้าจอให้กดปุ่ม Up หนึ่งครั้ง จะแสดงไอคอนเครื่องพิมพ์ที่มุมล่างขวาของหน้าจอ โดยอนุญาตให้พิมพ์การแจ้งเตือน สิบห้า รายการล่าสุดที่บันทึกไว้ในตัวเครื่อง โดยใช้เครื่องพิมพ์อินฟราเรดเสียบที่ด้านล่างของเครื่อง GasBadgePro ตรงพอร์ตอินฟราเรด แล้วกดปุ่ม Enter เมื่อดำเนินเสร็จสิ้นแล้ว ไอคอนเครื่องพิมพ์บนหน้าจอจะเริ่มกระพริบ และมีการเชื่อมต่อกับเครื่องพิมพ์ เครื่องพิมพ์จะเริ่มพิมพ์รายการที่บันทึกไว้ สิบห้า รายการล่าสุดโดยอัตโนมัติ ฟังก์ชันการแจ้งเตือนระดับต่ำ ให้กดปุ่ม Up หนึ่งครั้ง หน้าจอจะแสดงดังนี้ พร้อมไอคอนออดและสามเหลี่ยมชี้ลง สามารถเปลี่ยนการตั้งค่าการแจ้งเตือนระดับต่ำที่จัดเก็บไว้ในเครื่องได้ โดยฟังก์ชันนี้อาจจำเป็นสำหรับบางบริษัทที่มีข้อกำหนดและระเบียบบังคับที่แตกต่างจากสัญญาณเตือนมาตรฐาน ดังนั้นเพื่อให้ผู้ใช้งานเรียนรู้วิธีการตั้งค่าการแจ้งเตือนระดับต่ำจึงมีความสำคัญมากหากผู้ใช้งานต้องการเปลี่ยนการตั้งค่าให้เป็นระดับต่ำ ให้กดปุ่ม Enter เมื่อกดแล้วค่าตัวเลขจะเริ่มกระพริบ เมื่อกระพริบแล้วสามารถกดปุ่ม Up หรือ Down ก็ได้ ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ใช้งาน หลังจากผู้ใช้งานตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่ม Enter ค่าที่ได้จะถูกบันทึกอัตโนมัติ การแจ้งเตือนระดับสูง ให้กดปุ่ม Up หนึ่งครั้ง หน้าจอจะแสดงสัญลักษณ์ออดและสามเหลี่ยมชี้ขึ้น ทำให้ผู้ใช้สามารถตั้งค่าการแจ้งเตือนระดับสูงในตัวเครื่อง GasBadgePro ได้ โดยฟังก์ชันนี้จะทำให้ผู้ใช้งานเรียนรู้วิธีการตั้งค่าการแจ้งเตือนระดับสูงได้ หากผู้ใช้งานต้องการเปลี่ยนการแจ้งเตือนให้เป็นระดับสูง ให้กดปุ่ม Enter เมื่อกดปุ่มแล้วค่าตัวเลขจะเริ่มกระพริบ และเมื่อกระพริบแล้วสามารถกดปุ่ม Up หรือ Down ก็ได้ ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ใช้งาน หลังจากผู้ใช้งานตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่ม Enter ค่าที่ได้จะถูกบันทึกทันที การแจ้งเตือน ที ดับเบิลยู เอ ให้กดปุ่ม Up หนึ่งครั้ง เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถตั้งค่า ที ดับเบิลยู เอ Alarm Set Point ภายในตัวเครื่อง GasBadgePro เมื่อใดก็ตามที่ค่าถึง ที ดับเบิลยู เอ จะมีเสียงแจ้งเตือนดังขึ้น เพื่อแจ้งให้ผู้ใช้งานทราบว่าค่า ที ดับเบิลยู เอ เกินขีดจำกัดแล้ว หากผู้ใช้งานต้องการเปลี่ยนค่าการแจ้งเตือน ที ดับเบิลยู เอ ให้ผู้ใช้งานกดปุ่ม Enter เมื่อกดแล้วตัวเลขจะเริ่มกระพริบ ผู้ใช้งานสามารถกดปุ่ม Up หรือ Down เพื่อเปลี่ยนแปลงค่านี้ โดยขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ใช้งาน เมื่อทำการเปลี่ยนแปลงแล้ว ให้กดปุ่ม Enter ค่านี้จะถูกบันทึกโดยอัตโนมัติ ถัดมาให้กด Up หนึ่งที เมื่อหน้าจอนี้ปรากฏขึ้นพร้อมกับตัวอักษร ที ดับเบิลยู เอ และสัญลักษณ์นาฬิกา โดยจะอนุญาตให้ผู้ใช้เปลี่ยนช่วงเวลาของ ที ดับเบิลยู เอ โดยช่วงเวลาทั่วไปคือ แปด ชั่วโมง หมายความว่าปริมาณแก๊สเฉลี่ยที่บุคคลสามารถสัมผัสได้ในช่วงเวลาหนึ่ง โดยช่วงเวลาสามารถตั้งค่าได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่สิบ ชั่วโมง หากผู้ใช้ต้องการเปลี่ยนช่วงเวลา ที ดับเบิลยู เอ นั้นต้องทำการกดปุ่ม Enter เมื่อกดปุ่มแล้ว ค่าตัวเลขจะเริ่มกระพริบ เมื่อค่ากระพริบอยู่ ผู้ใช้งานสามารถกดปุ่ม Up หรือ Down ก็ได้ ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ใช้งาน ว่าต้องการให้อยู่ในระดับใด จากนั้นกดปุ่ม Enter ค่านั้นจะถูกบันทึกโดยอัตโนมัติ ถัดมาเป็นการตั้งค่า เอส ที อี แอล ให้ทำการกดปุ่ม Up หนึ่งครั้ง บนหน้าจอจะแสดง เอส ที อี แอล ไอคอนบนหน้าจอนี้จะแสดงให้ผู้ใช้งานสามารถปรับการตั้งค่าการแจ้งเตือนขีดจำกัดค่าความเข้มข้นสูงสุด ที่ผู้ปฏิบัติงานสัมผัสอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลา สิบห้า นาที โดยเครื่องมือจะเข้าสู่การแจ้งเตือน หากผู้ใช้งานต้องการเปลี่ยนจุด เอส ที อี แอล หรือค่าความเข้มข้นสูงสุดที่ผู้ปฏิบัติงานสามารถสัมผัสอย่างต่อเนื่อง ให้กดปุ่ม Enter เมื่อกดปุ่ม Enter ตัวเลขจะค่อยๆเริ่มขึ้น และเริ่มกระพริบ โดยผู้ใช้งานสามารถกดปุ่ม Up หรือ Down ก็ได้ ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ใช้งาน เพื่อเป็นการแจ้งเตือนขีดจำกัดค่าความเข้มข้นสูงสุด หลังจากที่ปรับระดับได้ตามที่ต้องการแล้ว ให้กดปุ่ม Enter และค่านั้นจะถูกบันทึก การสอบเทียบแก๊ส ให้กดปุ่ม Up หนึ่งครั้ง จะแสดงดังหน้าจอนี้ เป็นไอคอนขวดแก๊สที่มุมด้านล่างซ้ายของหน้าจอ ให้ผู้ใช้งานตั้งค่าการสอบเทียบของเครื่องมือ ตามความเข้มข้นของแก๊สที่ใช้ในการสอบเทียบ ผู้ใช้ต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าค่านี้ตรงกับค่าบนขวดแก๊สสอบเทียบ หากค่าไม่ตรงกันแล้ว ไปทำการสอบเทียบ การสอบเทียบนั้นจะล้มเหลว หรือเกิดความคลาดเคลื่อนในการอ่านเซ็นเซอร์ได้ หากผู้ใช้ต้องการที่จะเปลี่ยนค่าให้กดปุ่มคำตอบดูก่อน จากนั้นค่าตัวเลขจะกระพริบ จากนั้นให้กดปุ่ม Enter และผู้ใช้งานสามารถกดปุ่ม Up หรือ Down ก็ได้ เพื่อเปลี่ยนค่านี้ให้เป็นค่าตามความต้องการ เมื่อตั้งค่าในอุปกรณ์เสร็จสิ้นแล้วให้กดปุ่ม Enter ค่านี้จะถูกบันทึก การตั้งค่าเวลาให้กดปุ่ม Up หนึ่งครั้งจะแสดงหน้าจอนี้ เป็นไอคอนนาฬิกาบนหน้าจอแสดงผล โดยเวลานี้สำคัญมากเมื่อต้องการนำไปพิมพ์ข้อมูลด้วยเครื่องพิมพ์อินฟราเรด ซึ่งจะมีการบอกเวลาในขณะนั้น หากผู้ใช้ต้องการเปลี่ยนเวลาภายในเครื่องให้กดปุ่ม Enter ตัวเลขชุดแรกจะขึ้นและเริ่มกระพริบ สามารถกดปุ่ม Up หรือ Down ก็ได้ บนเวลาที่ควรจะเป็น ควรจะเป็นชั่วโมงจริงๆ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้น หลังจากที่ตั้งค่าได้แล้ว ให้กดปุ่ม Enter หลังจากกดปุ่ม Enter แล้ว เวลาในชั่วโมงนั้นจะถูกบันทึกทันที ถัดมาจะเป็นหน่วยนาที ผู้ใช้สามารถกดปุ่ม Up หรือ Down ก็ได้ เพื่อเปลี่ยนนาทีเป็นนาทีที่ต้องการ หลังจากตั้งค่านาทีเสร็จสิ้นแล้ว ให้กดปุ่ม Enter เวลาในหน่วยนาทีจะถูกบันทึก การตั้งค่าปฏิทิน กดปุ่ม Up หนึ่งครั้งจะแสดงหน้าจอนี้ที่เห็นเป็นไอคอนตัวเลขบนปฏิทินที่มุมบนซ้ายของหน้าจอ ผู้ใช้งานสามารถเปลี่ยนวันที่ภายในตัวเครื่อง GasBadgePro ได้ โดยจะเปลี่ยนวันที่ให้กดปุ่ม Enter เมื่อกดปุ่ม Enter แล้ว ไอคอนของวันจะซ่อน และตัวเลขชุดแรกเริ่มกระพริบ เพื่อให้รู้ว่ากำลังจะเปลี่ยนแปลงภายในตัวเครื่อง เมื่อตัวเลขกระพริบสามารถกดปุ่ม Up หรือ Down เพื่อเลือกเดือนขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ใช้งาน เมื่อตั้งค่าเสร็จสิ้นแล้ว ให้กดปุ่ม Enter และเดือนจะถูกบันทึกไว้ในเครื่องมือ ไอคอนเดือนจะถูกซ่อนและไอคอนวันจะปรากฏขึ้น เพื่อแจ้งให้ผู้ใช้งานทราบว่าเรากำลังเปลี่ยนแปลงวันของเดือนได้ เมื่อผู้ใช้กดปุ่ม Enter ให้กดปุ่ม Up หรือ Down เพื่อเปลี่ยนแปลงเดือนที่ต้องการ หลังจากตั้งค่าเดือนที่ต้องการแล้ว ให้กดปุ่ม Enter เมื่อกดปุ่ม Enter แล้วผู้ใช้งานจะเห็นตัวเลข สี่ หลักบนหน้าจอ เพื่อให้ผู้ใช้งานทราบว่ากำลังเปลี่ยนแปลงปี ตัวเลขจะเริ่มกระพริบ สามารถกดปุ่ม Up หรือ Down เพื่อกดเปลี่ยนแปลง เมื่อตั้งค่าวันและเดือนตามที่ต้องการได้แล้ว กดปุ่ม Enter ข้อมูลจะถูกบันทึกทันที การตั้งค่ารหัสผ่านเพื่อความปลอดภัย ให้กดปุ่ม Up หนึ่งครั้งจะแสดงไอคอนนี้พร้อมกับเครื่องหมายล็อกบนหน้าจอที่มุมซ้ายด้านล่าง โดยจะอนุญาตให้ผู้ใช้ป้อนรหัสรักษาความปลอดภัยลงในตัวเครื่อง เมื่อป้อนรหัสลงในเครื่องมือแล้ว ผู้ใช้รายชื่ออื่นจะไม่สามารถทำการสอบเทียบในเครื่องมือเมนูหลักได้ และยังจะให้ผู้ใช้ใส่รหัสทุกครั้งที่เข้าสู่โหมดการกำหนดค่า หากผู้ใช้งานต้องการเปลี่ยนแปลงรหัสความปลอดภัย ให้กดปุ่ม Enter และค่าตัวเลขจะเริ่มกระพริบ หลังจากกดปุ่ม Enter แล้ว ผู้ใช้สามารถกดปุ่ม Up หรือ Down เพื่อเปลี่ยนแปลงรหัสความปลอดภัย โดยรหัสจะถูกป้อนก่อนที่ผู้ใช้งานจะเข้าเมนูการกำหนดค่า เมื่อผู้ใช้งานมีรหัสที่ต้องการแล้ว ให้ทำการกดปุ่ม Enter แปลว่ารหัสนั้นทำการลงทะเบียนเสร็จสิ้นแล้ว ถัดมาจะเป็นในส่วนของ Data Logging ให้ทำการกดปุ่ม Up หนึ่งครั้ง จะแสดงหน้าจอไอคอนรูปนาฬิกาและรูปด้านบนหน้าจอนี้ โดยผู้ใช้งานสามารถเปลี่ยนช่วงเวลาในการบันทึกข้อมูลบนตัวเครื่อง GasBadgePro ได้ ความหมายของการบันทึกข้อมูลคือ การบันทึกข้อมูลเป็นวิธีการจัดเก็บค่าที่อ่านได้ในช่วงเวลาหนึ่ง และใช้เวลาเฉลี่ยไม่กี่วินาที จากนั้นจะทำการเก็บข้อมูล โดยผู้ใช้งานสามารถดาวน์โหลดข้อมูลภายหลังได้ หากต้องการเปลี่ยนแปลงให้กดปุ่ม Enter เมื่อค่าเริ่มกระพริบให้กดปุ่ม Up หรือ Down เพื่อเปลี่ยนแปลงช่วงเวลาในการบันทึกข้อมูล เมื่อได้ช่วงเวลาในการเก็บข้อมูลแล้วให้กด Enter จะเป็นการบันทึกค่าไว้ในเครื่องทันที การตั้งค่าหน้าจอแสดงผลให้กดปุ่ม Up หนึ่งครั้งจะแสดงบนหน้าจอนี้ โดยจะขึ้นเซ็นเซอร์ของชนิดแก๊สที่อยู่มุมบนขวา หากผู้ใช้งานต้องการเปลี่ยนวิธีการอ่านหน้าจอให้กดปุ่ม Enter โดยหลังจากนั้นหน้าจอจะเริ่มกระพริบ จะมี สาม หน้าจอที่แตกต่างกัน ซึ่งผู้ใช้งานสามารถเลือกได้จากหน้าจอแรก เป็นหน้าจอการอ่านค่าแก๊สที่จะแสดงให้ผู้ใช้ทราบว่ามีแก๊สอยู่ในสิ่งแวดล้อมเท่าไหร่ คิดเป็นล้านส่วน พี พี เอ็ม หรือร้อยละโดยปริมาตรจะขึ้นอยู่กับประเภทของเซ็นเซอร์ ตัวเลือกที่สอง คือผู้ใช้งานสามารถตั้งค่าให้แสดงผลเฉพาะชนิดของแก๊สเพียงชนิดเดียวตามเซ็นเซอร์ที่ตรวจวัดในเครื่อง GasBadgePro และตัวเลือกที่สาม ผู้ใช้งานสามารถตั้งค่าหน้าจอการแสดงเวลา โดยหน้าจอที่หนึ่งและสาม จะแสดงชนิดของเซ็นเซอร์ที่ปรากฏอยู่ที่มุมบนขวาของหน้าจอ สิ่งสำคัญคือให้รู้ว่าหากมีการใช้งานในที่ที่ไม่ปลอดภัย ตัวมิเตอร์จะทำการส่งสัญญาณแจ้งเตือนทันที โดยสามารถเลือกหน้าจอได้ตามความต้องการ ด้วยการกดปุ่ม Enter และหน้าจอจะถูกตั้งค่าทันที ถัดมาให้กดปุ่ม Up หนึ่งครั้ง จะแสดงหน้าจอนี้พร้อมเครื่องหมายล็อกที่ถัดจากไอคอนแบตเตอรี่ ความหมายของตัวเลือกนี้คือเปิดตลอดเวลา หากผู้ใช้ต้องการที่จะเปิดคุณลักษณะนี้บนอุปกรณ์ เนื่องจากอุปกรณ์จะทำงานอย่างต่อเนื่องจนกว่าแบตเตอรี่จะหมดลง สำหรับผู้ใช้งานที่อยากเปิดลักษณะนี้ให้กดปุ่ม Enter เมื่อกดแล้วตัวเลขจะเริ่มกระพริบ ให้ผู้ใช้กดปุ่ม Up หรือ Down เพื่อเลือกเปลี่ยนแปลงค่านี้ โดยหมายเลขศูนย์หมายความว่าคุณสมบัตินี้ปิดและเปิดได้ หมายเลขหนึ่งหมายความว่าคุณสมบัตินี้จะถูกเปิดอยู่ตลอดเวลา เมื่อผู้ใช้ตั้งค่าเสร็จสิ้นแล้วให้ทำการกดปุ่ม Enter และคุณสมบัตินี้จะถูกบันทึกทันที ถัดมาให้กดปุ่ม Up หนึ่งครั้ง จะเห็นหน้าจอที่แสดงตัวอักษร C บนหน้าจอแสดงผล โดยฟังก์ชันนี้เป็นการแสดงเสียงของการแจ้งเตือนด้วยเสียงปี๊บ โดยจะแสดงแจ้งเตือนทุกๆ สิบห้า วินาที เพื่อให้ผู้ใช้งานทราบว่าตัวมิเตอร์ยังเปิดและทำงานปกติ หากผู้ใช้ต้องการเปิดลักษณะนี้ให้กดปุ่ม Enter เมื่อกดปุ่ม Enter แล้วตัวเลขจะเริ่มกระพริบ ให้กดปุ่ม Up หรือ Down เพื่อเปลี่ยนแปลงค่านี้ โดยหมายเลขศูนย์หมายถึงการปิดการแจ้งเตือนด้วยเสียงปี๊บ และหมายเลขหนึ่งหมายถึงการเปิดการแจ้งเตือนด้วยเสียงปี๊บ เมื่อผู้ใช้งานสามารถเลือกได้แล้ว ให้ทำการกดปุ่ม Enter ค่าทั้งหมดจะถูกตั้งค่าทันที การล็อกการแจ้งเตือน ให้กดปุ่ม Up หนึ่งครั้งจะแสดงหน้าจอนี้รวมทั้งไอคอนออดและสัญลักษณ์บนหน้าจอที่แสดงผล ผู้ใช้สามารถเปิดหรือปิดคุณสมบัติการล็อกการเตือนได้ การล็อกการเตือนหมายความว่า หากตัวเครื่อง GasBadgePro เข้าสู่การแจ้งเตือน จะเป็นการเตือนจนกว่าผู้ใช้จะรับทราบสัญญาณเตือนและกดปุ่มตอบรับ เพื่อให้สัญญาณเตือนปิด หากผู้ใช้ต้องการเปลี่ยนฟังก์ชันนี้ ให้ทำการกดปุ่มตอบรับหลังจากกดปุ่ม Enter ตัวเลขจะเริ่มกระพริบ ซึ่งผู้ใช้งานสามารถกดได้ในขณะนี้ โดยกดปุ่ม Up หรือ Down เพื่อเปลี่ยนค่า โดยถ้าเป็นเลขศูนย์หมายความว่าฟังก์ชันนี้จะไม่ทำงาน และหมายเลขหนึ่งหมายความว่าฟังก์ชันนี้จะทำงาน เมื่อผู้ใช้งานตั้งค่าตามความต้องการได้แล้ว จากนั้นให้กดปุ่ม Enter หลังจากกดปุ่ม Enter แล้ว ตัวเครื่องจะทำการบันทึกค่าทันที ถัดมาให้ทำการกดปุ่ม Up หนึ่งครั้ง จะเห็นหน้าจอที่มีสัญลักษณ์ไอคอนล็อก เครื่องหมายเลขศูนย์ที่มีขีดทับผ่านบนหน้าจอด้านซ้ายของหน้าจอ สมบัตินี้เป็นการตั้งค่าศูนย์ในสนาม หมายความว่าเมื่อใดก็ตามที่เราทำงานในที่ปกติ นี่เป็นคุณสมบัติที่ดี หากสังเกตเห็นการตั้งค่าให้อุปกรณ์เป็นศูนย์ ในสภาวะแวดล้อมที่อากาศไม่บริสุทธิ์ และหากค่าที่ได้มีการเบี่ยงเบนหลายครั้ง ให้ทำการปิดคุณสมบัตินี้ และวิธีเดียวที่ทำให้เครื่องมือเป็นศูนย์ คือการตั้งค่าผ่านเมนูการกำหนดค่า หากผู้ใช้ต้องการเปลี่ยนฟีเจอร์นี้ ให้ทำการกดปุ่ม Enter ตัวเลขจะเริ่มกระพริบ ขณะนี้ผู้ใช้งานสามารถกดปุ่ม Up หรือ Down เพื่อเปลี่ยนแปลงค่านี้ โดยหมายเลขศูนย์หมายถึงอนุญาตให้มีการ set zero ในสนาม และหมายเลขหนึ่งหมายถึงจะถูกล็อก เมื่อผู้ใช้งานเปลี่ยนแปลงค่าที่ได้แล้ว สามารถกดปุ่ม Enter หลังจากนั้นตัวฟังก์ชันนี้จะทำการบันทึก ถัดไปกดปุ่ม Up หนึ่งครั้ง หน้าจอจะแสดงไอคอนถังแก๊สและไอคอนการล็อก โดยฟังก์ชันนี้เป็นการอนุญาตให้สอบเทียบเครื่องมือในภาคสนาม ถ้าเครื่องมือนั้นถูกสอบเทียบโดยไม่ใช้แก๊ส แปลว่าเครื่องมือนี้ล้มเหลว ถ้าเซ็นเซอร์ล้มเหลว ตัวเครื่องจะไม่ยอมให้คุณใช้งานเครื่องมือนี้ หากคุณสังเกตเห็นว่าเครื่องมือนี้ถูกวางในโหมดการสอบเทียบโดยไม่ได้ตั้งใจ สิ่งที่คุณสามารถทำได้คือการเปิดคุณลักษณะนี้ เพื่อให้วิธีเดียวในการสอบเทียบสามารถทำได้ โดยการเข้าไปที่เมนูการกำหนดค่า หากผู้ใช้ต้องการเปลี่ยนคุณสมบัตินี้ ให้ผู้ใช้กดปุ่ม Enter หลังจากกดปุ่ม Enter แล้วตัวเลขจะเริ่มกระพริบ ให้กดปุ่ม Up หรือ Down เพื่อเปลี่ยนแปลงตั้งค่าตามที่ต้องการ โดยเลขศูนย์หมายความว่าอนุญาตให้มีการสอบเทียบในภาคสนามได้ และหมายเลขหนึ่งหมายถึงไม่อนุญาตให้เปิดฟังก์ชันนี้ เมื่อผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าตามความต้องการแล้ว สามารถกดปุ่ม Enter เพื่อทำการบันทึกค่า ถัดมาให้กดปุ่ม Up หนึ่งครั้ง จะทำการแสดงไอคอนขวดแก๊สสอบเทียบ โดยฟังก์ชันนี้เป็นการเลือกการแจ้งเตือนของการสอบเทียบ ว่าเหลือเวลาอีกกี่วันจนกว่าจะถึงกำหนดการสอบเทียบ หรือผ่านมาแล้วกี่วันในการสอบเทียบครั้งล่าสุด หรืออีกทางเลือกหนึ่งคือให้ตัวเครื่องไม่แจ้งเตือนเลย หากผู้ใช้งานต้องการเปลี่ยนคุณลักษณะนี้ให้ทำการกดปุ่ม Enter และหลังจากนั้นตัวเลขจะเพิ่มขึ้นและเริ่มกระพริบ ผู้ใช้งานสามารถกดปุ่ม Up หรือ Down เพื่อเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติตามที่ต้องการ โดยหมายเลขศูนย์หมายถึงจะไม่มีการแสดงการแจ้งเตือนการสอบเทียบเลย หมายเลขหนึ่งหมายถึงจำนวนวันที่ผ่านไปแล้วนับตั้งแต่การสอบเทียบครั้งล่าสุด หมายเลขสองหมายถึงเครื่องมือจะแสดงวันจนกว่าจะถึงวันที่สอบเทียบในครั้งถัดไป เมื่อผู้ใช้งานเปลี่ยนตัวเลือกนี้ให้เสร็จสิ้นตามที่ต้องการแล้ว สามารถกดปุ่ม Enter หลังจากนั้นตัวเครื่องจะทำการบันทึกค่าทันที ถัดมาให้ทำการกดปุ่ม Up หนึ่งครั้ง หน้าจอจะแสดงไอคอนวันในปฏิทิน ไอคอนออด และไอคอนขวดแก๊สสอบเทียบบนหน้าจอ โดยจะอนุญาตให้มีการแจ้งเตือนเมื่อถึงกำหนดการสอบเทียบภายในตัวเครื่อง GasBadgePro หากผู้ใช้ต้องการเปลี่ยนฟังก์ชันนี้ให้กดปุ่ม Enter และหลังจากนั้นตัวเลขจะเริ่มกระพริบ สามารถกดปุ่ม Up หรือ Down เพื่อเปลี่ยนแปลงค่านี้ตามที่ต้องการ โดยหมายเลขศูนย์หมายถึงการแจ้งเตือนการสอบเทียบปิดอยู่ และหมายเลขหนึ่งหมายถึงการแจ้งเตือนการสอบเทียบเปิดอยู่ เมื่อผู้ใช้งานต้องการตั้งค่านี้ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วให้กดปุ่ม Enter ค่าจะถูกบันทึกทันที และสุดท้ายให้ทำการกดปุ่ม Up หนึ่งครั้ง หน้าจอจะแสดงวันที่และไอคอนขวดแก๊สสอบเทียบ โดยฟังก์ชันนี้เป็นการตั้งค่าวันที่ในการสอบเทียบ เพียงแค่ใส่จำนวนวันที่ต้องการในการสอบเทียบ เมื่อทำการตั้งค่าเสร็จแล้ว หากผู้ใช้งานใช้งานเกินจำนวนวันที่ใส่ไป การตั้งค่านี้จะไม่สามารถใช้งานได้